นาข้าวหลายพันไร่ในตำบลหนองปลาไหล อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นพื้นที่นอกเขตชลประทาน มีสภาพแห้งเหี่ยวเฉานะคะ เพราะว่าฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานานเกือบหนึ่งเดือน ต้นข้าวขาดน้ำรอวันยืนต้นตายเสียหายค่ะ คลองที่รับน้ำฝนทางเทือกเขาพิษณุโลกและเทือกเขาเพชรบูรณ์ ระดับน้ำในคลองเริ่มแห้งขอดลง ก็ทำให้นาข้าวหลายหมื่นไร่ในพื้นที่สี่อำเภอ ก็คืออำเภอสากเหล็ก วังทรายพูน ทับคล้อ และอำเภอดงเจริญต้องประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ อยู่ในภาวะเสี่ยงที่จะเสียหาย ชาวนาประสบปัญหาขาดทุนค่ะ ก็ไม่ต่างจากภัยแล้งที่นครสวรรค์ล่าสุดอ่างเก็บน้ำคลองโพอำเภอแม่เปิลปริมาณน้ำลดลงจนเกือบจะแห้งขอดเกษตรกรนำวัวเข้าไปเลี้ยงกลางอ่างเก็บน้ำแล้วค่ะ นายบุญส่งคำฝอยชาวบ้านอำเภอแม่เปิลบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ภัยแล้งรุนแรงต่อเนื่องแหล่งน้ำแห้งขอดนาข้าวเสียหายเป็นจำนวนมากล่าสุดต้องต้อนฝูงควายมาเลี้ยงในอ่างเก็บน้ำคลองโพที่ยังพอมีน้ำมีหญ้าเช่นเดียวกับผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงวัวที่ก็ขาดแคลนกันทั้งหญ้าทั้งน้ำสำหรับเลี้ยงสัตว์ด้วยเหมือนกันค่ะ